วันนี้กินข้าวกับกุนเชียงทอดค่ะ กุนเชียงทอดแล้วก็ ผัดตับไก่กับหอมใหญ่และถึงกันนี้ปลากระพง เปรี้ยวหวานค่ะ และสิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือ น้ำพริกกะปิเคยหอมวันนี้อยากกินแบบน้ำพริกแบบเปรี้ยวๆค่ะ กินกันเนี่ยผักก็มีสองอย่างวันนี้ มีลูกเขือคอยหรือว่าลูกเขือพวงแล้วก็ลูกตอค่ะ ลูกพายซื้อมาให้ตายเยอะๆพี่ อันนี้คือเป็นพวงพันนี้เดี๋ยวป้าปูล้างแล้วนะคะ เนี่ยล้างหมดแล้วค่ะ กินได้ทั้งเปลือก ล้างเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ กินกันเหล่า เหนื่อยแล้วเด้ เห็นชัดกันไหมคะท่านผู้ชม กุนเชียงไก่ อร่อย อันดับแรกเจ้าน้ำชุบก่อนค่ะ เปลี่ยนช้อนวะ ปลากระพงผัดเปรี้ยวหวาน เช้ากันเลยค่ะทีนี้ เช้ากันจ้า เห็นชัดกันไหมช่ำ ข้าวร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ แล้วแรง นอกลูกเขือคอยก่อนค่ะ ลูกเขือคอยหน้าบ้าน สดๆปลอดสารพิษ ไม่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรทั้งสิ้นค่ะ รดแต่น้ำ อันนี้ก็คือลูกตอ กินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ละวันว่างให้คิดเมนูออกไหมแม่ ลูกดอกก็แก่ดีดี ผัดตับไก่แล้วค่ะ ป้าปูจิ้มน้ำชุบป้าปูใส่มันกุ้งไปกันค่ะ พอใส่มันกุ้งไปกันน้ำชุบมันจะมีความหอมขึ้นค่ะ หอม หอมนัวกลมกล่อมขึ้น สีมันจะดำแต่ก็ร้อยค่ะ หอมมันกุ้ง ร้อน วันนี้แดดดีว่าจ้ะ แต่น่าว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายน่าว่าตกแล้ว เพราะมันหน้าฝน ไม่ได้ซักผ้าก็ต้องแคบซักแต่ว่าเช้า พอวันบ่ายไปแล้วฝนตกไม่แห้งเลย ได้แรงออก ป้าปูชอบกินลูกเกือกคอยที่ลูกแก่ๆแล้วบางคนก็ชอบกินอ่อนๆนะ ป้าปูชอบแก่ๆลูกใหญ่ๆมันร้อย